สำคัญมากๆเลยก็คือวันที่หนึ่งนะคะก็คือในระยะตอนต้นมกราเนี่ยค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะมีเป้าหมายโดยการที่เขียนนะคะว่าคุณค่ะจะต้องการอะไรในแบบประมาณ ห้า ข้อถึง สิบ ข้อก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องของด้านการงานการเงินสุขภาพความสัมพันธ์หรือการขยายทางด้านการงานผู้ติดตามนะก็คือมันจะทำให้คุณนะคะมีทิศทางในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะลองไปเขียนใส่กระดาษไว้เพื่อที่จะยืนยันนะคะเวลาคุณมีเป้าหมายมันจะมีสามกรณีนะเวลามีเป้าหมายคือหนึ่งคือ เก็บไว้ไม่บอกใครสองก็คือบอกแค่คนบางส่วนหรือว่าสาม บอกให้คนให้รู้ให้มากที่สุดแล้วปรากฏว่าใครจะสำเร็จนะก็คือส่วนใหญ่จะเป็น ลักษณะที่สามก็คือการที่บอกให้โลกรับรู้ค่ะมันจะทำให้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าสองในการทำงานค่ะสิ่งที่จะทำให้สามารถที่จะดึงดูดไปหาคุณได้ก็คือจะต้องมีความแตกต่างและดีกว่าอันนี้คือตอนแรกเนี่ยมันก็ยังจะต้องแบบเหมือนกับจะต้องมีการเรียนมีการก๊อปปี้ไปนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วจนกว่าคุณนะคะจะมีความชำนาญมีความมีทักษะมีการแก้ไขได้มากที่สุดแล้วมันก็จะเป็นตัวของคุณเองพอเป็นตัวของคุณเองค่ะแล้วมันก็มันจะกลายเป็นอะไรคะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็ดีกว่าตรงนั้นแล้วคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของคุณน่ะเริ่มที่จะแตกต่างและดีกว่าจากตรงไหนโดยการที่คุณนะคะได้อยู่กับมันเนาะก็แบบได้อยู่กับมันได้คุ้นชินกับมันแล้วคุณก็จะได้ยินเสียงที่แบบผลตอบรับลูกค้ามาอย่างไรถ้าหากว่าไม่ดีก็คือพัฒนาแต่ว่าถ้าดีกว่าคุณก็จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่าคู่แข่งก็จะสามารถที่จะตามคุณมานะคะตรงนี้ก็คือสามารถที่จะพัฒนาตรงนี้ถ้าคุณสามารถที่จะอยู่กับแบรนด์ได้นะการทำแบรนด์ค่ะมันจะทำให้คุณสามารถที่จะไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ทุกตัวได้เลยค่ะแล้วก็สามก็คือการที่อย่างเช่นแบรนด์อย่างเช่นแบรนด์แม่ประนอมนะคะแล้วก็มีแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เขาก็จะใช้หน้าตัวเองนะคะแล้วก็ไปแปะที่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากในเรื่องของการทำแบรนด์ที่จะทำให้คุณค่ะสามารถที่จะมีทั้งชื่อเสียงได้มีรายได้ได้แล้วก็สามารถค้าขายได้ก็คือจากการที่คุณจะต้องทำ ทำตัวที่แบรนด์ค่ะให้มี ที่ดีนะอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นพี่ตูนบอดี้สแลมค่ะที่เขาทำโครงการเก้าคนละเก้าใช่ไหมคะที่ สามารถพี่ตูนก็ประกาศบอกว่าผมอยากได้เงินคนไทยคนละสิบบาทเพื่อที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลที่สิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศแบบเนี้ยก็คือเป็นเป็นแบรนด์เขาเรียกว่า personal brand ของพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะแต่มันก็จะมีที่เขาใช้ดาราแล้วก็ คือไม่ได้ใช้สินค้าจริงอะแต่ว่าไปทำแบบว่าเหมือนได้ใช้จริงแบบเนี้ยแล้วผลปรากฏว่าอะไรคะ พอเกิดปัญหาใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคนไทยก็ลืมแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะทำให้เสียภาพลักษณ์นะเนี่ยคือในเรื่องของการทำแบรนด์ฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าว่าคุณสามารถที่จะเหมือนกับพัฒนาสินค้าของคุณพัฒนาแบรนด์ของคุณแล้วก็ ยิ่งถ้าคุณค่ะออกมาสอนนะคะโดยการทำสื่อทำวิดีโอ แล้วก็อยู่กับตรงนี้ค่ะคุณก็จะเริ่มรู้แล้วนะคะเริ่มรู้ทิศทางเริ่มรู้ที่จะทำตัวเองค่ะให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นพอคุณสามารถทำตัวเองมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้คนอื่นก็สามารถที่จะเชื่อถือคุณได้เช่นเออเฮ้ยแบบไปลองทำแล้วเออทำได้ผลนะหรือว่าแค่ได้มารับฟังค่ะเขาก็จะรู้สึกว่ามีกำลังใจแบบทวนคือการตั้งเป้าหมายแล้วก็จะเป็นต้นเดือน มกราปีใหม่ด้วยนะคะให้ลงมาเขียนเป้าหมายนะคะแล้วก็โฟกัสเฉพาะเป้าหมายของคุณค่ะสองก็คือการทำให้สินค้าของคุณดีกว่า นะก็คือทำให้มันดีกว่าแบบเขาใส่อะไรคุณต้องใส่ให้ดีกว่าใส่ให้เยอะกว่าแบบเนี้ยคนอื่นเขาใส่แบบไม่เต็มเม็ดคุณก็ใส่แบบของดีๆนะคะเข้าไปแล้วมันจะทำให้ออกคือจะต้อง present สินค้าของคุณให้ได้ค่ะนะสามก็คือการที่คุณค่ะเอาหน้าของคุณไปแปะผลิตภัณฑ์สินค้าหรือถ้าคุณทำสื่อออนไลน์ก็ต้องเอาหน้าของคุณค่ะออกสื่อให้เยอะๆแล้วก็หลายๆช่องทางค่ะตรงนี้ค่ะมันก็สามารถที่จะช่วยนะคะให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าการโพสต์รูปหรือการทำสื่อตรงนี้ค่ะหรือว่ามันจะทำให้คุณค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วถ้าคุณประสบความสำเร็จค่ะแล้วลูกค้านะคะเขาก็จะเหมือนโดนใจเขาก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ตามย้อนหลังได้แล้วก็ติดตามแบรนด์ค่ะ